พุ่นน่ะ ให้พิมพ์มาขอโศกเขาพอโต้ง
ตกในลางงวดนี้มันเป็นเจ็ดหนึ่ง
อยากขอโศกนะลูก แบบนี้ ขอตัวดีน้ำปูเห็นบ้างตัวใด
ปูปูพญานาค
เราเอาถูกให้เฮาจักอันนะครับถูก
ปูที่นี่นะ
ถูกให้เฮานะ
อย่าไปใกล้นะ
อยู่ตัวใดก็ให้แม่เป็นทุกข์ให้คือ
ให้เพิ่นสู้อยู่
นำกันทุกคน
ให้เพิ่นอยู่ใส่สุกใส่เป็นบ่
ปูว่านี่ละสามตัวนี้ตีไว้ในใจนี่แหละ
ร้านมาแท่งใจดำแท่งใจดำห้องขนาดเลยที่เถาปูพ้นพันนะ
มันตีมันเบาอยู่ไหนพอตีในใจไปเลยนะ
อืม
เจ๊เก่า เราเบาออกมาอยู่
มันบ่แม่นแล้วเพิ่นเฮาก็ได้มาตนคือกันเนาะ
หมู่บ้านไปก็ได้มาตัวเดียวกันก็ปูเว้าคือค่ะคิดว่าฝันเห็นพญานาคสามหมวดแบบ แต่ว่าว่าเอ้าไปมาเขาก็ปูเว้าฟังค่ะ
ขึ้นว่าฝัน ฝันเห็นพอ สงสัย ฝันเห็นพอมานี่ มันได้เลข สี่หกว่าซั่น
สี่หก
บ่ฝันเห็นโดนเลยเด้
พอพอเขาเสียจากปีแล้ว
บ่แม่นสิ ห้าหกปีแล้วบ่ ปีได้วะ สี่ปีห้าปี
อันนี้แม่น้อมแม่หมอมแม่พิมพ์กับน้องอุ่มเพิ่นขอโศก
ไปถ่ายเอาต้นตะเคียน
ก่อนออกกับเขาฟันได้เด้
มา ถือก็ละแม่เพิ่นว่าอันถือจังได้ก็ถือก็สั่น
อืม
ซื้อเมืองได้ก็ถึกได้
แม่น
ขอก็ได้สองตัวตรงก็ได้สามตัวตรงก็ดี เออสามตัวตรง
เพิ่นว่าขอไหว้แม่พิมพ์เพิ่นไหว้เพิ่นขออยู่นำนี่ให้ ปู่บอกตัวใดก็ให้ออกให้โชคให้ลาภเลย
ได้ ได้ตัวที่เพิ่นขอ
อืมเพิ่นขอบอกตัวใดก็ให้ได้ตัวนั้นล่ะ นี่แหละครับ ปู่เฮาวัด นี่แหละมื้อนี้ได้พากันมาทำบุญเด้ แม่นมแม่น้อมแม่พิมพ์ มาขอโชคเพียอันพี่น้อง เอฟ ซี เฮา นี่ก็ขอนไม้ตะเคียนครับ แต่ว่าเฮาเบิ่งนั่นแหละครับว่า
เฮ็ดอันนี้แหละ สวยดียาย สวยปะมีคนมากมือ
คุณท่าสแลกเรียบร้อยแล้วเนาะทอน
อันนี้มันว่าเป็นยังไงด้วย
ปกติมีแม่ชี
เนาะ บ่คันห้ามมีผู้มาเนี่ยเฮาจะคอย เอาแล้วเพิ่น
ครับ
หัวหน้าค่ะเอาอันเพิ่นเฮ็ด
นี่แหละครับ พี่มันขอโศกขอลาบน้ำมันปูยาเข้าแล้ว ขอตัวใดก็ให้สำเร็จ เมื่อนี้แม่พิมพ์ขึ้นมาวัดพาเอฟ
เหงื่อแตก
ซี มาทำบุญ
<laughs> เรียบร้อยแล้วจ้ะพิมพ์ก็ได้ทำบุญทำหยังสังฆทานปูก็เปิด
ทำทำเห็นเพื่อ เอฟ ซี นำหมดล่ะ
เต็มเลยจ้ะเต็มที่เลยงวดนี้จัดหนักเลยจ้ะปูก็เปิดดวงเปิดศาสนาบารมีให้แล้วล่ะค่ะ
เต็มเลยเนาะ ปูก็ให้โซ่ความเรียบร้อยแล้ว
เต็มกระเป๋าเลยนี่ปูคันได้ปูได้บายนี่คือบ่มีหมองแวงแล้วกระเป๋านี่
ล้นกระเป๋าเล่นมา
นี่แหละค่ะโศกให้มาน้ำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะปูก็ให้เลขตัวดีมาแล้วค่ะ
ครับ ใช่แล้วไหมพิมพ์ตัวเดียวมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ย
นี่แหละค่ะตัว
ปูให้สามตัวเลยเข่งๆนี่
ตัวเข่งเข่ง
ห้าเจ็ดเก้า
ตัวเข่งเข่ง
ตัวเดียวเลยดิ เอฟ ซี
แต่ปูเอาอีกตัวหนึ่งอยู่บ่สองแปด
สองแปดล่างสันปูว่าเด้อแต่ว่าเอากันนี่ละ
สองแปดล่าง นี่แหละค่ะโศกหมานลำรวยน้ำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้อ ช่องโพธิตแม่พิมพ์เนื้ออย่างมิโชคครับ มาขอเพื่อ เอฟ ซี พี่น้องเขาก็มาหลายดิ มาหาปูเขาหลาย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ